Day ทูนะ ในส่วนที่แบบยังเป็นรอยอยู่ก็คือจะเป็นร่องแก้มอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างจมูกก็มีครีมที่ทางกังนัมเขาให้มาด้วยนะคะ มันก็จะทาแล้วก็ลดการระคายเคืองต่างๆ เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็แผลหายเร็วนะ Day สามนะคะ วันนี้ก็เพิ่งล้างหน้ามาเลยนะ นี่คือให้เห็นชัดๆเลยว่าแบบแทบจะไม่เห็นรอยแดงแล้วว่าแต่ก็ยังมีอยู่เห็นปะหน้าแก้มมีนิดหน่อยตรงที่เขาย้ำ Day สี่ที่ทำมานะคะรู้สึกว่าไอ้ช่วงแค่ตรงเนี้ยประมาณตรงนี้กับเนี่ยตรงบริเวณที่ตื้นๆเนี้ยมันหายไปเลยเว้ยรูขุมขนอะของมี่มันจะดีขึ้นเห็นเลยว่าดีขึ้นนะคะ แต่ว่าผิวหน้าวันนี้ ถ้าเอาตามตรงที่ส่องกระจกก็คือ มันก็ไม่แดงแล้วนะ แบบรอยแดงๆปื้ดๆตรงนี้ก็ไม่มีแล้ว Hi สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็น day สุดท้ายของเรานะคะ วันที่เจ็ดเป็นไง แต่งหน้าได้แล้ว หน้าแก้มแม่งแบบตื้นขึ้นเว้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับเอมี่อีกแล้วนะคะ ซึ่งมี่เนี่ยห่างหายไปนานมากจากการทำ YouTube นะ นี่เปิดที่ตรงเนี้ยก็เป็นที่ไหนไปไม่ได้ใช่ไหมคะ นอกจากกังนัมคลินิกนั่นเอง ถ้าทุกคนเนี่ยพูดถึงกังนัมคลินิกนะคะ ก็จะนึกถึงอะไร การทำสวยใช่ป่ะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามี่จะมาทำ picoway laser นั่นเองนะคะทำไมถึงเลือกกังนัมคลินิกใช่ไหม ก็เพราะว่าที่นี่นะคะเขาได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นหัตถการใดๆนะคะ พวกเลเซอร์ลดรอยแผลเป็น เลเซอร์ลบรอยสัก แล้วก็โบท็อกซ์ฟิลเลอร์ fat ต่างๆนะคะ ก็จะมีครบเลยจบที่เดียวนะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็ตามมี่เข้าไปได้เลยค่ะ Go อ่าเราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราบอกไปแล้วเนาะว่าเราจะมาทำ picoway laser กัน แล้วก็จะยิงบนใบหน้านะคะ คือปัญหาหลักๆของมี่เนี่ยก็จะมีในส่วนของรูขุมขนหน้าแก้มนะคะ ซึ่งแบบมันรักษาเท่าไหร่ก็ไม่ดีขึ้นสักทีนะ ทั้งฉีดนู่นฉีดนี่มันลึกฝังลึกอะเนาะ แล้วถ้าใครที่แบบว่ากังวลเรื่องริ้วรอยด้วย เออมี่ก็กะจะแบบพวกริ้วรอยอะไรต่างๆนิดนึงนะ แล้วก็พวกรอยสิวจางๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งปัญหาของมี่หลักๆเลยก็คือรูขุมขนนะคะ เดี๋ยวมี่จะ insert รูปให้ดูว่ารูขุมขนมี่มันก็ค่อนข้างที่จะหนักนะคะ แล้วก็มันหายากกับรูขุมขนใช่ไหมมันไม่ใช่รอยแผลรอยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะลองใช้ picoway laser มาช่วยดูนะคะ กังนัมคลินิกเนี่ยเขาจะประเมินเคส by เคสเลยนะคะ แต่ละคนเนี่ยจะได้รับการรักษาไม่เหมือนกัน เขาจะใช้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในการดูว่าหน้าเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็จะมีการรักษาในแบบใดบ้างนะคะ ซึ่งออกจากที่นี่ก็สวยกันทุกคนนะ แล้วทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าที่นี่นะคะเขาจะมีเซลล์คอยแนะนำโปรแกรมต่างๆที่เหมาะกับเรานะคะแต่ถ้าใครอยากมีเวลาส่วนตัวไม่อยากโดน hard sell เกินไปนะคะอยากมีเวลาคิดว่าแบบเออเราอยากทำนู่นไหมทำนี่ไหมนะคะก็ให้ชูคาถานี้เลยอันนี้ก็เรียกว่าคาถานางฟ้านะคะคาถานางฟ้าขอเวลาพิเศษนั่นเองซึ่งถ้ายกอันนี้ขึ้นมาอ่ะพี่ๆเขาก็จะรู้แล้วว่าเราต้องการเวลาส่วนตัวต้องการความ private นะอันนี้ก็สบายใจได้เลยนะคะก็จะไม่มีคนเข้ามารบกวนเวลาส่วนตัวเลยดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยถึงเวลาของมี่และมี่ต้องไปคลีนหน้านะคะแล้วก็แปะยาชาเดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง Go หลายๆคนคงคิดว่าทำ Pico ที่ไหนก็คงเหมือนเหมือนกันหมดใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่แน่นอนค่ะเพราะถ้าไม่ใช่ PicoWay นะก็อาจจะทำให้พักฟื้นนานกว่าปกติเราก็ไม่อยากทิ้งหน้าแดงๆไว้นานๆหรอกถูกไหมที่นี่นะคะเขาใช้เครื่องนำเข้าจากอเมริกามีมูลค่ากว่า สิบสาม ล้านบาทและสั่งผลิตเครื่องต่อเครื่องนะคะเหมือนซุปเปอร์คาร์เลยจะไม่ได้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะซึ่งที่นี่เนี่ยเขาเห็นผลไวนะคะไม่ทิ้งรอยแผลเป็นแผลหายเร็วนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยเขาจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ชั้นผิวหนังเพื่อซ่อมแซมเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพนะคะจะทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ลดริ้วรอยนั่นเองคือการทำงานของเจ้าเครื่อง picoway เนี่ยเขาจะใช้คลื่นแสงเลเซอร์ที่มีถึงสามช่วงคลื่นนะคะยิ่งออกมาในระยะเวลาที่สั้นที่สุดในตลาดโลกเพียงแค่สองร้อยห้าสิบ picosecond นั่นเองหรือว่าสองร้อยห้าสิบในล้านล้านวินาทีเลยจึงทำให้เม็ดสีนะคะเกิดการแตกละเอียดโดยใช้พลังงานเลเซอร์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็จะสามารถเห็นผลรักษาได้ดีนะคะในการกำจัดเม็ดสีรอยแผลเป็นผิวแตกลายด้วยจุดเด่นของเจ้า picoway เนี่ยที่มีความยาวของคลื่นเลเซอร์หลายช่วงคลื่นจึงทำให้สามารถลบรอยสักได้หลายสีแล้วก็ได้ทุกรูปแบบเขาถูกออกแบบมาให้ปล่อยแสงเลเซอร์ออกมาในระยะเวลาที่สั้นที่สุดนะคะจึงทำให้กระแทกเม็ดสีได้แตกละเอียดทุกบริเวณของร่างกายแล้วก็ใบหน้าด้วย มาแล้วจู้ทำเสร็จแล้วนะคะเฮ้ยจะบอกว่าแบบนึกว่าจะแดงกว่านี้แล้วคือมี่ลองถามคุณหมอนะคะว่าเออมันจะเป็นสะเก็ดไหมหรือว่ามันจะเป็นแบบเคยเห็นเลือดสาดปะเออแต่อันเนี้ย picoway laser นะคะของที่กังนัมคลินิกเนี่ยเขาไม่ได้ให้ผลลัพธ์แบบนั้นเลยซึ่งมันดีสำหรับคนที่แบบว่ากลัวเลือดสาดอะที่แบบไปทำมาแล้วแบบหายช้าแดงนานอะไรอย่างเงี้ยที่นี่คือเขาเป็นนวัตกรรมที่มันแบบมันได้มาตรฐานแล้วก็พักฟื้นไม่นานแล้วก็ไม่ได้แดงนานแล้วก็เลือดไม่สาดด้วยนะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์เร็วด้วยซึ่งอย่างที่เห็นแดงน้อยกว่าที่มี่คิดไว้เยอะมากแล้วก็ไม่เจ็บเลยนะตอนยิงอ่ะคุณหมอเขาก็จะเน้นช่วงที่มี่มีปัญหานะตรงรูขุมขนหน้าแก้มต่างๆนะคะก็นี่จะออกมาประมาณนี้เราก็ประคบเย็นไปนะยิ่งประคบเย็นนะคะก็ยิ่งทำให้หน้าเราแดงน้อยลงนะแล้วก็หายแดงเร็วขึ้นด้วยนะหลังจากทำนะคะมี่ก็แนะนำให้ทาครีมกันแดดนะต้องทานะคะควรที่จะทาดีกว่าไม่งั้นแบบมันอาจจะทำให้หน้าเรา burn ง่ายทาพวกมอยเจอไรเซอร์นะคะพวกให้ความชุ่มชื้นกับผิวอย่าเพิ่งไปพวกใช้พวกแบบวิตามินซีสารสกัดอะไรต่างๆผัดผิวยังไม่ต้องใช้นะใช้เป็นแบบเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะประมาณนี้แล้วก็งดดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะทุกคนเข้าใจไหมยากใช่ไหมข้อนี้ยากสุดใช่ไหม <laughs> ยากกว่าทาครีมกันแดดนะก็นั่นแหละควรที่จะงด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ มีคำถามว่าถ้าทำเสร็จแล้วล้างหน้ายังไงอะไรยังไงนะ ถ้าที่คุณหมอแนะนำแนะนำให้เป็นพวกเจลล้างหน้าอะไรที่มันแบบเบาๆ ธรรมชาติธรรมชาติไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่แบบไม่น้ำหน้าแห้งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าใครกลัวว่าแบบที่ใช้อยู่มันใช่ไหมใช่สเปคเดียวกับที่หมอพูดไหมก็น้ำเปล่าจบน้ำที่แบบน้ำกินก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ safe safe มากกว่าก็สองสามวันแรกแหละจะไม่ได้แบบว่าทำตลอดไป แล้วก็มี่จะบอกว่ามี่จะมีผลลัพธ์เจ็ดวันนะคะ หลังจากที่ทำ picoway laser นะ ให้เพื่อนๆดูด้วย ก็เตรียมรอดูกันเลยนะคะ แต่มี่นะคะมีของขวัญพิเศษนะคะ ให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะสำหรับใครที่อยากจะมาลองทำ picoway laser ที่กังนัมคลินิกนะคะสำหรับคนที่อยากมาลองทำ picoway laser ที่กังนัมคลินิกนะคะ ก็มี่มีโปรโมชั่นพิเศษมาให้ทุกคนนั่นเองจากปกติ แปดพัน บาทนะคะ ช่วงนี้เนี่ยทางกังนัมคลินิกนะคะ เขาลดให้เป็นพิเศษเลยเหลือเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ รีบๆมากัน แต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือตอนนี้นะคะ เขามีโปรสำหรับคนที่มาทดลองทำครั้งแรกนะคะ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เพียงแค่ add ไลน์นะคะ at sign นะกังนัมคลินิกนะคะ เพื่อรับสิทธิ์หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นะ รับบริการได้ที่ สิบห้า สาขาตามนี้เลย เดี๋ยวมี่จะขึ้นไว้ให้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปดูผลลัพธ์หลังจากนี้ เจ็ด วันกันว่าพอผิวเนี่ยผัดออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นยังไง ปัญหารูขุมขนมี่เนี่ยมันจะตอบโจทย์แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ Hello Good morning นะคะ day two นะ อันนี้คือหลังจากที่ทำนะคะทำไปเมื่อวานนี้ นี่คุณหมอเขาก็จะเขาเรียกว่าอะไร เน้นย้ำให้ตรงหน้าแก้มแล้วก็ร่องแก้มนะคะ ในส่วนที่แบบยังเป็นรอยอยู่ก็คือจะเป็นร่องแก้มอย่างเงี้ยแล้วก็ข้างจมูกก็มีครีมที่ทางกังนัมเขาให้มาด้วยนะคะ มันก็จะทาแล้วก็ลดการระคายเคืองต่างๆ เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็แผลหายเร็วนะ มันไม่ได้แดงอย่างที่คิดจริงๆนะแล้วก็มันจะแดงแค่ตอนที่แบบหน้าเห่อหลังทำแป๊บหนึ่ง เอาง่ายๆว่ามี่กล้าออกไปนอกบ้านโดยที่ไม่แต่งหน้านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร เดี๋ยวจะไปอัปเดตต่อพรุ่งนี้นะคะ Hi Day สามนะคะ วันนี้ก็เพิ่งล้างหน้ามาเลยนะ นี่คือให้เห็นชัดๆเลยว่าแบบแทบจะไม่เห็นรอยแดงแล้วแต่ก็ยังมีอยู่เห็นปะหน้าแก้มมีนิดหน่อยตรงที่เขาย้ำร่องแก้มเมื่อวานก็มันก็เริ่มตื้นขึ้นนะคะ เพราะเมื่อวานนี้มันเป็นรอยยังเป็นรอยแบบแดงๆอยู่ใช่ไหม แต่ก็พยายามทาครีมทามอยเจอไรเซอร์ให้เยอะๆ แล้วก็พรุ่งนี้หรือคืนนี้ก็สามารถใช้โฟมล้างหน้าล้างหน้าได้แล้วนะคะ แต่ว่าก็อย่าไปใช้โฟมล้างหน้าที่มันแบบแห้งเกินอะไรอย่างเงี้ย ควรจะใช้อะไรที่มันเป็นแบบอะไรที่มันอ่อนโยนกับผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ไม่ทำให้หน้าแห้งนะ เพราะตอนนี้มันก็ยังคันอยู่นะ บริเวณกรอบหน้าตรงอื่นไม่คันเลยนะ ก็จะมีรอยแดงนิดหน่อยเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นรอยแดงตรงนี้ใช่ไหม ก็จะมีบริเวณเนี้ยเนี่ยอันนี้ที่เห็นชัดๆนะนี่ตรงนี้ หน้าผากก็ไม่ได้เยอะ หน้าผากก็แทบจะไม่มีแล้วอะจริงๆพรุ่งนี้ถ้าสมมติว่าเราต้องใช้หน้าเราก็สามารถแต่งหน้าได้เลยนะทุกคน อันนี้คือจริงๆมี่ก็บอกหมอว่ามี่จะใช้หน้าเนี่ยแหละมี่ก็ไม่รู้ว่าหมอเขายิงยังไงนะ ก็คือมันก็ได้ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปอัปเดตพรุ่งนี้กันต่อเลยค่ะ ฮัลโหล วันนี้ก็เป็น day สี่ที่ทำมานะคะ วันนี้นะคะก็ยังเห็นร่องรอยอยู่นิดหน่อย แต่ว่าก่อนทำอ่ะมี่ก็มีความแบบว่าผิวแห้งๆตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าเพราะว่าเป็นรอยจาก pico หรือว่าหน้ามี่แห้งนะ แต่ว่ากรอบหน้าก็ยังคันอยู่แต่มี่รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นนะปกติรูขุมขนจมูกมี่จะค่อนข้างที่จะใหญ่เลยแล้วก็เอาออกยากมาก แต่ว่ามี่รู้สึกว่าไอ้ช่วงแค่ตรงเนี้ยประมาณตรงนี้กับเนี่ยตรงบริเวณที่ตื้นๆเนี้ยมันหายไปเลยเว้ยรูขุมขนอะแต่อันนี้ก็รอย pico เหมือนกัน แต่ส่วนที่มันใหญ่มากๆอาจจะต้องยิงต่อเนื่องนะคะ เดือนต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยเดือนละครั้ง บริเวณที่มันตื้นๆเป็นรูขุมขนตื้นๆที่ติดกระดูกอะของมี่มันจะดีขึ้นเห็นเลยว่าดีขึ้นนะคะ แต่ว่าบริเวณที่มันใหญ่มากๆอันนี้อาจจะต้องยิงอย่างต่อเนื่องนะโอเคเราไปดูวันต่อไปกันเลยค่ะ นี่คือผิวหน้าวันนี้ ถ้าเอาตามตรงที่ส่องกระจกก็คือ มันก็ไม่แดงแล้วนะ แบบรอยแดงๆปื้ดๆตรงนี้ก็ไม่มีแล้ว แล้วก็ไม่คันนะคะ ก็คือไม่รู้ว่าเพราะว่าใช้มอยเจอไรเซอร์เยอะหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ไม่คันแล้วนะ หน้าปกติมี่ก็จะเป็นแดงๆนิดหน่อยอยู่แล้วนะคะ มันก็จะแค่แบบตรงนี้นิดนึง แต่ว่าผลลัพธ์ที่เห็นคือที่บอกไปเมื่อวานนะคะ ว่าตรงนี้มันเนียนขึ้นนะ ตรงบริเวณนี้ ตรงที่มันติดกระดูกอะตรงบริเวณเนื้อที่มันติดกระดูก เช่นโหนกสันจมูกอะไรเงี้ย คือรูขุมขนมันตื้นขึ้นจริง แต่ว่าถ้า รูขุมขนหน้าแก้มก็ยังไม่ตื้นมากนะคะ ก็ยังแบบยังมีอยู่นะ แล้วก็ถ้าอยากหายก็คงต้องยิงหลายๆรอบติดกัน อันนี้ก็สามารถใช้โฟมล้างหน้าได้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้ครีมที่ตัวเองใช้อยู่แล้วได้อะไม่แสบไม่คันเลย แล้วก็ไม่เป็นผื่นแดงนะ ไม่ได้แพ้อะไรประมาณนี้ค่ะ Hi สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็น day สุดท้ายของเรานะคะ วันที่เจ็ดเป็นไง แต่งหน้าได้แล้ว แล้วจะบอกว่าที่รู้สึกได้เลยก็คือรูขุมขนหน้าแก้มตื้นขึ้นมากๆ เพราะว่ารูขุมขนที่มี่แบบเอาออกยากๆอะคือตรงจมูกใช่ปะแต่จะบอกว่าตรงหน้าแก้มอะก็มี แล้วก็ค่อนข้างที่จะลึก แต่ว่าตอนนี้ครั้งแรกอะหน้าแก้มแม่งแบบตื้นขึ้นเว้ย เห็นปะเนี่ยแต่งหน้าก็แทบจะแบบไม่เห็นเลยอะแต่ว่าตรงปลายจมูกก็ยังชัดอยู่นะคะ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างแบบฝังลึก มันก็ลึกอะเออ มันเกิดมาพร้อมสิ่งเนี้ย แต่อันนี้มันแบบพอแต่งหน้าแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกบได้มิด แล้วคือรอยสิวข้างๆหน้าหายหมดเลยทุกคน อันนี้คือหน้าที่ไม่ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะ คือเห็นผลลัพธ์ไวมากสำหรับมี่คือรู้สึกว่าผิวดีขึ้นจริง กระจ่างใสขึ้น แล้วก็รูขุมขนตื้นขึ้นจริงนะคะ ที่สำคัญเลยคือหน้ามันไม่เป็นลูกตำลึงแดงๆอะบางคนคิดว่าพักหน้านานใช่ปะแต่อันเนี้ย picoway laser อันเนี้ยของกังนัมอะคือหน้ามันไม่แดงนานแล้วก็ไม่ต้องพักหน้านานเลยทุกคน นี่คือให้ดูแล้วว่า เจ็ด วันก็แต่งหน้าได้ จริงๆออกไปข้างนอกได้ตั้งแต่แบบ สามสี่ วันแรกแล้ว เฮ้ยก็มันแบบโอเค มากๆ แล้วก็คิดว่าไอ้ตรงที่ลึกๆเนี่ยทำอีกต่อเนื่องนะคะ ก็น่าจะดีขึ้นเยอะน่าจะหายนะ ใครที่มีปัญหาเหมือนมี่นะคะ ไอ้พวกแบบรูขุมขนลึกๆ T-zone อะไรเงี้ย อยากให้ลองจริงๆ มี่รู้สึกว่ามันเห็นผล แต่ว่าผลลัพธ์ของแต่ละคนก็จะต่างกันออกไปนะคะ แล้วจะบอกนะคะว่าเจ้าตัว picoway ตัวนี้เนี่ยยังได้รับรางวัล The World Best Picosecond Award มาด้วยนะทุกคน คือมีรางวัลการันตีด้วยนะคะ วางใจได้ ถ้านึกถึงเลเซอร์นะคะ ก็ต้องที่กังนัมคลินิกเลย เพราะที่กังนัมคลินิกนะคะ ใครๆก็สวยได้นั่นเอง หรือว่าถ้าใครเคยทำแล้วนะ ก็สามารถเมนไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มี่จะขึ้น footage ตอนที่ยังไม่แต่งหน้านะทุกคนก็จะเป็นวันที่ เจ็ด เหมือนกันนะคะ ที่ผลลัพธ์ของหน้าเราเป็นไงกับหน้าสดนะ นั่นแหละ เอาเป็นว่าชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมโปรโมชั่นที่ให้ไว้ในคลิปนี้ด้วยนะ ทุกคนอย่าลืมไปใช้กันนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย